สนับสนุนข่าวโดย ธกส เป็นมากกว่าธนาคารเพื่อสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรไทย
นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการนำร่องความร่วมมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์และเทสโก้โลตัสตลาดนัด SME ไทยถูกใจมหาชนณเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาพระรามสี่โดยมีนายสมพงษ์รุ่งนิรัตใสประธานกรรมการบริหารเทสโก้โลตัสให้การต้อนรับโดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายและเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการรายย่อยได้มีโอกาสขายสินค้านายจุรินทร์กล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์มีนโยบายที่จะส่งเสริมการตลาดให้กับ SME เพราะ SME เป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจฐานรากของประเทศและจะพัฒนาไปเป็นผู้ส่งออกที่นำรายได้เข้าประเทศต่อไปในอนาคต SME ที่มาร่วมงานในวันนี้ถือเป็น SME ที่ได้รับการคัดเลือกและสนับสนุนจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า SME ที่เป็น โอ ท็อป Select ที่เป็น โอ ท็อป ที่ผ่านกระบวนการพัฒนาจนได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ารวมทั้ง Micro SME ที่เป็นเครือข่ายสำคัญของหอการค้าในแต่ละจังหวัดและเป็นเครือข่ายของ Biz Club ซึ่งเป็นที่รวมของ Micro SME ต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีกด้วย